ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่กองทัพเรือของหลายประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย นั่นคือขีปนาวุธ C-802A ของจีน หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อว่า วาย ไอ เอ็น จี เจ ไอ แปดสิบสอง เวอร์ชันพัฒนาขึ้นจาก C-801 ที่เป็นต้นแบบเดิมซึ่งในเวอร์ชัน C-802A นี้ได้รับการปรับปรุงสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้น มีระยะยิงไกลขึ้นระบบนำวิถีที่แม่นยำขึ้น และความสามารถในการหลีกเลี่ยงการตรวจจับเรดาร์ที่เหนือชั้นกว่าเดิม C-802A เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่พัฒนาโดยบริษัท China Aerospace Science and Industry Corporation ซี เอ เอส ไอ ซี โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยที่จีนได้พัฒนาขึ้นมาเอง เพื่อใช้ตอบโต้ภัยคุกคามทางทะเล โดยเฉพาะการรับมือกับกองเรือศัตรูที่อาจรุกรานเข้ามาในน่านน้ำของประเทศจีน และยังใช้เป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างอำนาจทางทะเลให้กับพันธมิตรของจีนในหลายประเทศ รวมถึงบางประเทศในอาเซียนด้วย C-802A ถูกออกแบบให้มีความสามารถในการติดตั้งบนเรือรบขนาดต่างๆ รวมถึงสามารถยิงจากฐานยิงบนบกและจากเครื่องบินในบางเวอร์ชัน ระบบขับเคลื่อนของมันใช้เทอร์โบเจ็ตแบบ ดับเบิลยู พี สิบสาม ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่มีกำลังขับเคลื่อนสูง ทำให้สามารถยิงขีปนาวุธในระยะที่ไกลกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วระดับความเร็วเสียงประมาณ ศูนย์จุดเก้า มัคและสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับที่ศัตรูแทบไม่สามารถตั้งรับทัน จุดเด่นที่สำคัญของ C-802A คือระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System ไอ เอ็น เอส ผสานกับระบบเรดาร์ Active Radar Homing ในช่วงปลายการบินเพื่อจับเป้าหมายเรือรบของศัตรูโดยตรง ระบบนี้มีความแม่นยำสูงและมีการปรับปรุงให้สามารถหลีกเลี่ยงสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ศัตรูมักใช้ป้องกันขีปนาวุธไม่ให้ล็อกเป้าหมายได้ อีกทั้งยังสามารถบินได้ในระดับต่ำชิดผิวน้ำ เพื่อลดโอกาสการถูกตรวจจับจากเรดาร์บนเรือรบของศัตรู โครงสร้างของ C-802A ทำจากวัสดุโลหะเบาและวัสดุคอมโพสิตที่สามารถทนต่อแรงดันอากาศในระดับสูง และความร้อนจากการเสียดสีของอากาศในความเร็วสูง หัวรบของ C-802A เป็นหัวรบแรงระเบิดสูงน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม มีอานุภาพทำลายล้างสูงสามารถเจาะเกราะเรือขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ให้ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง โดยไม่ต้องใช้ขีปนาวุธจำนวนมากในการโจมตีเป้าหมายเพียงลำเดียว C-802A ได้รับความนิยมในหลายประเทศเช่นปากีสถาน อิหร่าน บังกลาเทศ แอลจีเรีย ซีเรีย และเวียดนาม โดยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีรายงานว่าหลายประเทศมีการศึกษาและทดลองใช้งานระบบอาวุธชนิดนี้เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางเรือ เนื่องจากราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับขีปนาวุธแบบเดียวกันจากตะวันตก แต่ยังคงประสิทธิภาพในการรบที่เทียบเท่าได้ ในส่วนของประเทศไทยแม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกองทัพเรือถึงการจัดหาขีปนาวุธ C-802A มาใช้งานโดยตรงแต่ก็มีความเคลื่อนไหวด้านการป้องกันภัยทางทะเลอยู่ตลอดเวลา และมีการจับตามองถึงอาวุธรุ่นนี้จากหลายฝ่าย เนื่องจากการใช้งานของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนบางประเทศ เช่นเวียดนามซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งด้านยุทธศาสตร์ในทะเลจีนใต้ เวียดนามได้ติดตั้ง C-802A บนเรือรบคอร์เวตเตชั้นทารันตูและยังมีการพัฒนาแพลตฟอร์มติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่บนบกในลักษณะคล้ายกับระบบป้องกันชายฝั่งแบบบาสชั่นของรัสเซีย นั่นทำให้ C-802A กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่สามารถใช้งานได้ทั้งทางทะเลและภาคพื้นดิน โดยมีศักยภาพในการควบคุมพื้นที่น่านน้ำรอบเกาะหรือเขตชายฝั่งที่มีความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ การที่จีนเสนอขาย C-802A ในราคาที่สามารถต่อรองได้และมาพร้อมกับระบบควบคุมและติดตั้งที่จีนผลิตเองทั้งหมด ทำให้ประเทศผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอุปกรณ์จากประเทศที่สามส่งผลให้มีความสะดวกในการบำรุงรักษาและซ่อมแซมระยะยาว อีกทั้งยังได้รับการฝึกอบรมจากผู้เชี่ยวชาญจีนอย่างใกล้ชิด ทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในเวลาอันสั้น ในด้านยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ C-802A มีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค โดยเฉพาะในเขตทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ที่มีทรัพยากรธรรมชาติสำคัญเช่นน้ำมันแก๊สและพื้นที่เดินเรือพาณิชย์สำคัญระดับโลก ประเทศที่มีขีดความสามารถในการป้องกันน่านน้ำด้วยระบบ C-802A จะสามารถรักษาอธิปไตยในเขตของตนได้อย่างมั่นคง และยังสามารถขัดขวางไม่ให้ศัตรูเข้ามาแทรกแซงได้ง่าย จีนยังได้มีการพัฒนาเวอร์ชันต่างๆของ C-802A เพื่อรองรับการใช้งานที่แตกต่างกัน เช่น วาย เจ แปดสิบสาม ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาในกองทัพเรือจีนโดยตรง โดยมีการเพิ่มระยะทางและความสามารถในการเจาะเกราะมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีรุ่นที่สามารถยิงจากเครื่องบินรบ เช่น เจ เอช เจ็ด หรือ เอช หก ซึ่งช่วยเสริมศักยภาพการโจมตีแบบข้ามเขตแดนอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ C-802A จะไม่ได้มีความเร็วเหนือเสียงเหมือนขีปนาวุธบางรุ่นของรัสเซียหรือสหรัฐอเมริกา แต่ด้วยความสามารถในการบินต่ำติดตามเป้าหมายแบบแม่นยำและการใช้กลไกโจมตีแบบกระทันหัน ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงเป็นอาวุธที่น่ากลัวต่อกองเรือศัตรู โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้งานในลักษณะยิงพร้อมกันหลายลูกเพื่อโจมตีเป้าหมายเดียว ทำให้ระบบป้องกันของศัตรูไม่สามารถรับมือได้ทัน สำหรับกองทัพเรือไทยหากมีการพิจารณาเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันชายฝั่ง หรือขยายอำนาจทางทะเลในอนาคต C-802A ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะนอกจากจะมีต้นทุนต่ำกว่าการจัดหาจากตะวันตกแล้ว ยังสามารถผนวกเข้ากับระบบอาวุธอื่นที่ไทยมีอยู่แล้วได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาแบบยั่งยืนในยุทธศาสตร์ของกองทัพ แม้ในปัจจุบันจะยังไม่มีรายงานยืนยันว่าไทยได้ทดลองหรือจัดหาขีปนาวุธชนิดนี้มาใช้งานจริง แต่ด้วยสถานการณ์ในภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และความไม่แน่นอนของภัยคุกคามในทะเล ย่อมมีความเป็นไปได้ที่ในอนาคตอาวุธชนิดนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันประเทศที่สำคัญของไทย C แปดศูนย์สอง A ไม่ได้เป็นแค่เพียงขีปนาวุธธรรมดา แต่คือเครื่องมือในการสร้างเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาค หากนำมาใช้อย่างถูกวิธีและวางกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสม ย่อมจะสามารถยับยั้งศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรักษาอธิปไตยทางทะเลได้อย่างยาวนาน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai raths TV แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับข้อมูลเชิงลึกด้านยุทธศาสตร์และอาวุธจากทั่วทุกมุมโลก